โอ้เห็นข้าวแล้วครับ
มาก็มาตัวเปล่านะ มีดเมิดอะไรก็ไม่เอาเข้ามาด้วย เอ้ย หวังว่าคงจะไม่เจอแตนนะเหมือนคราวที่แล้วนะ <laughs> เอาแล้ว เห็นน้ำแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมต้นครับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตแปลงเกษตรที่อุดรธานีครับเพื่อนๆอาจเคยดูคลิปนี้กันแล้ว เราจะมาดูกันว่าหลังจากผ่านไป 8-9 เดือนครับแปลงเกษตรแปลงนี้จะเป็นยังไงบ้าง พร้อมแล้วไปดูด้วยกันครับ โอเคครับเราก็มาถึงกันแล้วนะครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่ก็คือ เป็นบ่อที่เราขุดกันไปเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมาเนาะเดือนนี้ก็ พฤศจิกายนแล้ว นะเวลาก็ผ่านไปร่วม10 เดือนแล้วครับ น้ำก็เกือบเต็มบ่อเลยครับ ระดับน้ำห่างจากขอบสระน่าจะเมตรกว่าๆครับเพราะฉะนั้นเรายังมีน้ำที่อยู่ในสระนี่ก็ประมาณเกือบ3 เมตรเพราะขุดบ่อไว้ลึก4 เมตร นะครับ ความกว้างคูณยาวก็20คูณ40 เมตรครับ แต่แน่นอนทีมงานขุดแมคโครขุดเกินแผ่นครับก็เลยทำให้บ่อมันใหญ่กว่าที่เรากำหนด และสิ่งที่ได้ก็คือ ขอบถนนที่ด้านซ้ายและด้านขวาก็จะ แคบลง ไม่ได้เป็นไปตามแผนที่เราคิดไว้เนาะ จากที่เห็นครับรอบๆครับก็จะมีหญ้าขึ้นรกเต็มไปหมดเลย นะ แต่จริงๆเราไม่ได้กะจะมาดูแค่ น้ำในบ่ออย่างเดียวเราคิดว่าเราอยากจะมา ดูข้าวดูอะไรอย่างอื่นด้วยนะแต่สิ่งที่เห็นก็คือ มีแต่หญ้า <laughs> เต็มไปหมดเนาะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราแผนไว้ก็คือวันนี้เรากะจะมา ล้าง วัดที่เพื่อจะถมดินนะแต่พอดีไอ้ตรงจุดที่เราจะต้อง วัดแล้วก็ถมดินเนี่ย มันเป็นป่ารกไปแล้วหญ้า ซึ่งวันนี้ก็ไม่สามารถทำได้เนาะต้องมาใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกัน จากที่ ลองเดินสำรวจดูรอบๆบ่อดูนะครับมันก็จะมีร่องรอยของทางน้ำไหลนะครับที่กัดเซาะตลิ่งทำให้ตลิ่งเรา พังไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเนาะ แล้วเดี๋ยวเอาอย่างนี้เราไปดูในที่นากันดีกว่า นะว่า ในที่นาเราเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็เรายังมีอีกบ่อหนึ่งครับที่อยู่ตรงท้ายนาตรงนู้น นะว่าจะมีน้ำสักขนาดไหนไปเราไปดูกันดีกว่าครับไป นี่ก็เป็น ร่องรอยทางน้ำไหลครับที่ กัดเซาะตลิ่ง จนทำให้คันขอบบ่อเราพังยุบลงไปเนาะ จริงๆมีอีกหลายรอยครับ โอ้โห นี่ก็อีกรอยหนึ่งครับ แต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่ก็รอยหนึ่ง นี่ก็รอยหนึ่ง รวมๆแล้วน่าจะมีเกือบ10รอยได้ครับแต่มีรอยที่หนักสุดอยู่ จุดหนึ่งครับ โอ้ตกหลุม นี่แหละครับ ช่องนี้เป็นช่องที่ ค่อนข้างหนักสุด กินเซาะเข้ามาเยอะเลย ค่อนข้างลึกครับ น้ำไหลน่าจะไหลหลากมาแรงพอสมควร ไหลมาจากถนนข้างบน แล้วก็ลงบ่อเรา
นี่คือทุ่งข้าวค่ะข้าว
ส่วนพื้นที่นาครับ ก็มีแต่หญ้า ข้าวปลูกไว้ไม่รู้ไปไหน หว่านไว้เนาะ
ข้าวอะไรนะอะไรเบอร์รี่เบอร์รี่
ไม่ใช่ข้าวไรเบอรี่แต่เป็นข้าวหอมมะลิ พันธุ์อะไรไม่รู้ให้ป้าฝากให้ป้าหว่านให้ <laughs>
มีคนดูนะ
โอ้เห็นข้าวแล้วครับ ว้าว โอ้ ไม่มีคนดู หญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ สิ่งที่เราได้ก็คือดอกหญ้า และข้าวอีกนิดหน่อยจะได้หรือเปล่าไม่รู้ข้าว ต้องรอดูตอนเกี่ยวเนาะ
คือมีมอไซค์อ๋อเขายังเกี่ยวไม่หมด
ตรงนี้ เป็นส่วนของท้ายนาครับ ก็ยังมองไม่เห็นข้าวอยู่นะ เห็นแต่หญ้า <laughs> เป็นป่ารกไปหมดเลย แล้วไปดูที่ข้างเคียง ว้าว โอ้โห <laughs> นาข้าว แล้วกลับมาดูของเรา โอ้โห ป่า <laughs> เรากำลังจะฝ่าฟันป่าเพื่อเข้าไปดู บ่อน้ำท้ายนา ไม่รู้ว่าน้ำจะมี เยอะมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน มาก็มาตัวเปล่านะ มีดเมิดอะไรก็ไม่เอาเข้ามาด้วย เอ้ย หวังว่าคงจะไม่เจอแตนนะ เหมือนคราวที่แล้วนะ
ถามหามันทำไม
คราวที่แล้วหนีไม่ทันนะโดนไปหลายที อีกนิดเดียว จะได้เห็นบ่อน้ำแล้ว อีกนิดเดียว
สวัสดียาย
ยา ไม่ได้เอามา อยู่บนรถ หายใจไม่ออกนะ เฮ้ยชิบ ถึงนาแล้ว เฮ้ย
อุ้ย เอาแล้ว เห็นน้ำแล้ว เห็นต้นไม้ให้เกาะแล้ว
ทางนี้
ทางไหนทางขวา อ้าว เธอเดิม เต็มบ่อครับโอ้โห ดีมาก เรามีน้ำตุน2 บ่อแล้ว ฮะ เหนื่อย
ก็ตกลงไปในบ่อเลย
โอ้โห บ่อนี้ก็เต็มครับ
มีอะไรด้วยอ่ะ ผัก
จริงๆบ่อนี้เป็นบ่อเก่าเนาะ
มีปลากระดีด้วย
แล้วก็
เต็ม
ยายทำการขายดินฝั่งนู้น ฝั่งที่ติดรั้ว จริงๆมีแค่ครึ่งบ่อ อีกครึ่งหนึ่งฝั่งนู้น ยายก็ขายดินไป ก็เลยได้บ่อที่กว้างขึ้นแต่ทีนี้ ตัวพื้นที่บ่อไปติดรั้วเกิน อ้าวมีปลาโผล่มาให้เห็น ไม่รู้กล้องจะจับได้หรือเปล่านะ มีทั้งลูกมีทั้ง
ปลาช่อนปลาช่อนน้อย
ตัวเลย เอาปลาช่อนน้อย
ปลากระดีปลาช่อน
บ่อนี้ก็ปล่อยเลยไม่ได้ดูเหมือนกัน นู่นที่เห็นตรงซอกไผ่นั้นเป็นทางน้ำเข้าครับ น้ำก็จะไหลมาจากอีกฝั่งหนึ่ง
ถ้าเราแต่ง ดีๆมันก็โล่งไผ่
ใช่
ไม่มีคนดูเนาะ
เดี๋ยวเราจะเดินกลับ เลาะแนว
อุ้ยข้ามคลองนั้นไม่ได้นี่หว่า
รั้วไปใช่ไหม กลับทางเดิม
ต้องกลับทางเก่า ถ่ายให้แม่ดูยัง
ตอนแรกก็ว่า จะกลับ เลาะอีกฝั่งหนึ่ง แต่ลืมไปว่าจะมีทางน้ำที่เป็นคลองอีกก็จะข้ามไม่ได้เนาะ ก็เลยต้องย้อนกลับทางเดิมครับ อันนี้เป็น บ่อน้ำที่อยู่ข้างแปลงนาเรา ของเขาขุดไว้ก่อนน่าจะประมาณปี2 ปีแล้วครับตอนนี้ก็เต็มบ่อเหมือนกัน ดูแล้วน้ำระดับน้ำห่างจากขอบบ่อข้างบนเขาน้อยกว่าของเรา เขาอาศัย แบ่งช่วงน้ำจากของเรา <laughs> ตรงช่วงนี้ นั่นก็คือฝั่งนั้นคือนาเราจะมีช่องน้ำไหลมาจากทางนู้นด้านบนนั้น นะ มันจะไหลมาจากหมู่บ้าน แล้วก็ลงมาที่นาแล้วก็จะไหลมาทางที่ นาเรา แล้วเขาก็มาขุดวางท่อตรงนี้ เพื่อดึงน้ำเข้านาเขาแล้วก็เข้าบ่อเขาด้วย เต็มเหมือนกันครับแต่น้ำก็ค่อนข้างแดงเนาะ นั่นคือต้นว่าครับ ก็ น่าจะหลายปีนะ จริงๆต้นใหญ่กว่านี้ครับแต่โดนลม พายุพัดหักไปครึ่งหนึ่ง เลยเหลืออยู่แค่นี้ ขอบบ่อฝั่งนี้ครับฝั่ง น่าจะตะวันออกเฉียงเหนือ นะ ติดกับนาเขาแต่เขาทำเป็น ไร่อ้อยครับ ของเราตรงนี้วางแผนไว้จะให้มันกว้าง6เมตร พอทำเสร็จกลายเป็นว่าเหลือ5เมตร ฝั่งนู้น2เมตร ตรงนี้6-7เมตรนะ ก็ยังพอรับได้ครับ5เมตร
ถ้ามองจากภาพมุมสูงครับก็แทบจะแยกไม่ออกเลยครับว่าอันไหนเป็นข้าวอันไหนเป็นหญ้าเนาะ ออกสีเดียวกันไปหมดเลยครับ ในส่วนท้ายนาตรงนี้ครับที่วางแผนไว้ก็คือเราจะทำเป็นป่านะฮะ ปลูกเป็นป่าไม้ไปเลย เพื่อจะได้ไม่ต้อง ยุ่งยากในเรื่องของการดูแลครับ แล้วก็ถัดมาตรงนี้ครับ คิดว่า ก็จะทำเป็นนาข้าวไว้แล้วครับในส่วนตรงกลาง ตรงนี้ครับมี ที่จะน่าจะได้ข้าวก็ประมาณสัก 2-3 ช่องครับ ยังไงครับถ้าเก็บเกี่ยวแล้วได้ผลผลิตยังไงครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งนึงแล้วกันเนาะ ถัดมาครับ เป็นบ่อน้ำ ในส่วนของ ด้านบนนะครับ ก็ ออกจะสีขาวๆหน่อยฮะ แล้วก็ขยับติดขึ้นมาข้างบนครับก็วางแผนไว้ครับตรงนี้ว่าจะทำเป็นโรงเรือนเป็นพื้นที่ปลูกผักแล้วก็ที่อยู่อาศัยกันครับ แล้วก็ปลูกพวก พืชผลครับที่เราสามารถเก็บผลกินได้นะครับโอเคครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ จบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ